ปิ๊งปิ๊งมาแล้วครบครอบครัวเลยนะคะ นี่พ่อ มานี่มานี่มานี่มา มานี่นะคะ นี่ชื่อมันนี่ นี่ชื่อมาลิเป็นแม่ของเด็กๆสามตัวนะคะ
แต่ไม่รู้เด็กๆสามตัวชื่ออะไร
นี่ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยเจ้าของบอก น้องหิวนมละเดี๋ยวให้น้องกินนมนะคะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะได้ดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีนพี่ช่างรับหมดนะคะ นี่เลยไหนมาลิมาลิ นี่มันหน้ามาลินะหน้ามาลิอันนี้นี่นี่นี่หน้ามันนี่นะแล้วดูหน้าลูกๆเหมือนใครเอ่ย เหมือนใครเอ่ย
แต่สีเหมือนพ่อแม่เลย
ตัวนี้ ตัวนี้สีดำแตกต่างจากพวกเลย
ตัวนี้แปลก
คนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ เรากำลังอาบน้ำให้กับน้องปอมครอบครัวนี้นะ มีตัวพ่อนี่นะตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะสางขนให้ตัดเล็บเช็ดถูแต่งขนอ่าให้ด้วยนะครับ แล้วนี่ตัวแม่น้องมะลิน่ารัก น้องไม่ดุเลยนะ มีลูกก็ไม่ดุเหมือนกัน แล้วก็ลูกๆของมะลินะ น่ารักจังเลยสามตัวนี้ พ่อชื่อมันนี่แม่ชื่อมะลินะ ลูกๆชื่ออะไรบ้างเนาะ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนเรารับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน อาบน้ำกำจัดเห็บหมัดนะครับให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ครับ และได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในการจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราอาบน้ำแต่งขนให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ช่างกำลังแต่งขนให้น้องนะครับพี่ช่างแต่งขนเท้าให้น้องแล้วนะ เวลาที่น้องเดินน่ะจะไปเหยียบน้ำมันจะได้ไม่เก็บสะสมความอับชื้นไว้ไม่เกิดผื่นแดงผื่นคันนะครับ ไม่เกิดกลิ่นอับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ช่างจะตัดแต่งขนหูให้ด้วยนะครับ เวลาที่ จะทำความสะอาดมันจะได้ง่าย ไม่สะสมความอับชื้นไว้นะครับ เช็ดหูได้ง่ายด้วย เวลาขี้หูออกมามันจะได้ไม่ตันด้วยนะ ไม่ไม่เก็บสะสมความอับชื้น ไม่เก็บสะสมความสกปรกของขี้หูไว้นะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะทำให้หมดเลยนะ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน เดี๋ยวสางขนเสร็จแล้วเราจะพาน้องไปอาบน้ำกันครับ ต่อมเหม็นของน้องนะครับ จะอยู่ตรงบริเวณก้นนะครับ เป็นรูซ้ายขวา ต่อมเหม็นก็จะผลิตสารคัดหลั่งนะครับ ที่มีกลิ่นเฉพาะตัวของสุนัขและแมวแต่ละตัวนะครับ กลิ่น มันจะเป็นกลิ่นคาวนะ ถ้าเราไม่บีบออกเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นคาวติดตัว นะครับทำให้เวลาที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเฮ้ยยังได้กลิ่นอะไรคาวๆอยู่นั่นอาจจะเป็นกลิ่นจากต่อมเหม็นนะครับ วิธีการก็คือเราจะยกหางน้องขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็บีบไล่นะครับ จาก โคนก้นนี่เห็นไหมครับ น้ำนี้ออกมาแล้ว นะครับ เพื่อที่จะเอาต่อมเหม็นออกนะครับ เราจะบีบให้ทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้น้องนะครับ เพื่อลดกลิ่นคาว ถ้าเราไม่บีบออกเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นคาวติดตัว จะอาบน้ำก็อาจจะยังมีกลิ่นอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะบีบให้น้องทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้น้องครับ แล้วก็เวลาที่เราจะอาบน้ำให้น้องควรจะผสมแชมพูก่อนนะครับ เพื่อลดความเข้มข้นของแชมพูไม่ให้มี แชมพูที่เข้มข้นเกินไปตกค้างจุดใดจุดหนึ่งมากเกินไปนะครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ เนื่องจากน้องมีหมัดนะครับ เห็นไหม น้องเพิ่งเลี้ยงลูกนะครับ แล้วก็ไม่ได้อาบน้ำนานนะ มีหมัดติดตัวแบบนี้เดี๋ยวพี่ช่างจะแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยลดเห็บหมัดนะครับโอ้ยหลายตัวเลยลูกเอ้ย ที่ช่วยดูแลลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวนะครับ นี่อันนี้ก็พี่ช่างหมักมาแล้วนะหมัดถึงได้ไต่ออกมาในแบบนี้นะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปติดลูกค้าท่านอื่นนะครับ เพราะว่าถ้าโดนน้ำยาแล้วพวกเนี้ยเห็บหมัดมันก็จะหลุดร่วงตายไปเลยนะครับ โดนแชมพูสูตรสมุนไพรผสมกับน้ำยากำจัดเห็บหมัดนะครับอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ ติดต่อใช้บริการได้นะครับอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดครับศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม
นี่นั่นน่ารักมากเลย
เราจะทำอะไร
อาบน้ำมีผู้ช่วยมาแล้ว ผู้ช่วยมาแล้ว โอเค มานะคะ
วิ่งไปกินน้ำ
อืม
สามคน เอ้ยสามตัว
สามตัว
ต้องกลัวนะว่าฝนตกอะไรอย่างงี้กลัวน้องจะหนาวนะคะ
ไงฝนตกเลย
ใช่ ตอนนี้ก็ยังฝนตกอยู่ นิดนึงปล่อยๆ บรรยากาศดีๆ
เราจะผสมแชมพูสูตรอ่อนโยนนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้มีแชมพูตกค้างอยู่บนผิวของน้องนะครับ จะเป็นแชมพูสูตรสมุนไพรช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดที่อาจจะติดมาจากตัวแม่ของสุนัขได้นะครับ โอเคครับ
ปิ๊งปิ๊งมาแล้วครบครอบครัวเลยนะคะ นี่พ่อ มานี่มานี่มานี่มา มานี่นะคะ นี่ชื่อมันนี่ นี่ชื่อมาลิเป็นแม่ของเด็กๆสามตัวนะคะ
แต่ไม่รู้เด็กๆสามตัวชื่ออะไร
นี่ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยเจ้าของบอก น้องหิวนมละเดี๋ยวให้น้องกินนมนะคะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะได้ดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีนพี่ช่างรับหมดนะคะ นี่เลยไหนมาลิมาลิ นี่มันหน้ามาลินะหน้ามาลิอันนี้นี่นี่นี่หน้ามันนี่นะแล้วดูหน้าลูกๆเหมือนใครเอ่ย เหมือนใครเอ่ย
แต่สีเหมือนพ่อแม่เลย
ตัวนี้ ตัวนี้สีดำแตกต่างจากพวกเลย
ตัวเล็กแต่
เนาะโอเคโอเค นะคะ กลับบ้านได้ มานี่เร็ว นี่